เออเออเออ
ได้ยัง
ค่ะแล้วจ้ะ
อ่ะ เท่าไหร่คะค่าข้าว
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบเต็งรู้จักเขาไหม
ไม่รู้จัก
มันนาว่าสวย รู้จักไหม
ไม่รู้จักครับ
รู้จักโซซอไหม
ฮะ
รู้จักโซซอปะไม่รู้จัก
ไม่
จะจะไปติดตามไหม
ไม่รู้จัก
<laughs> อีดอกก็ไม่รู้จักแต่มันหน้าว่าสวยนะคะ
มึง
ไม่รู้จักนะคะ ค่าข้าวอ่ะโอนค่าข้าวก่อนค่ะ
ครับผม
ถ้ารู้จักเขาจะโอนให้ตัวเองห้าร้อยไง แต่นี้ตัวเองไม่รู้จักอ่ะ
อ๋อ
โอนแต่ค่าข้าวแล้วกันเนาะ
ครับ
อ่าธนาคารอะไรคะ
อ่ามีสแกนครับสแกนได้
อ๋อสแกนใช่ไหม เท่าไหร่นะร้อย
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบ เดี๋ยวเราหาสั่งอีกแล้วก็เราจะถ่ายอีกนะคะรหัสอะไรคะเธอ
สามหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองเก้า
สามหนึ่งหนึ่ง